เคนี้อันนี้พี่ชอบเพลงนี้ ฟังน้องปุยนะครับ
ดูดูด
เพลงแรกๆของพี่หญิงเลยูใช่ไหมเพลงนี้
น่าใช่นะ คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตรึงเสมอ สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า จะลืมภาพเจ็บปิดตาแค่เดินจากไป คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน ต้องใช้กีฬา หยดน้ำตาลบจึงจะหาย ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆเมื่อรักเธอคือให้หมดใจแล้วต้องเจ็บช้ำ อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ แต่ก็อยากจะลืมได้ลงใจยังคงร้องครวญเช้าค่ำนั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ นี้ด้วยน้ำตาเพลงนี้มอบให้พี่โน่เลยนะคะ
พี่ชอบเพลงนี้มาก
ใช่มอบให้พี่โน่เลยค่ะเพลงนี้นะคะ เจ๊ขอเพลงอะไรมาเจ๊
มองไม่
เพลงนี้มอบให้พี่โน่เป็นพระเอก MV เลยค่ะ คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน ต้องใช้กีฬา หยดน้ำตาลบจึงจะหาย ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆเมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้ ต้องเจ็บช้ำ อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำลืมได้ลงใจยังคงร้องครวญเช้าค่ำนั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี่ด้วยน้ำตา นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ นี่ด้วยน้ำตา ตีดีดิวขอบคุณค่ะหนึ่งเพลงจากหนูจบไปแล้ว
เพลงนี้ขนลุกเลย
มีใครจะขออะไรอีก พี่โนพี่ฝันขอมายัง
ยังไง
พี่ฝันขอเพลงอะไรมา มันไม่ขึ้นหรอกพี่โน่ เพราะว่าหนูเพิ่งเปิด
เหรอ แล้วก็อะไรดี
พี่ฝันขออะไรมา ตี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 
ขอโอกาสเนี่ยเด้อ
ตีตี
เพลงนี้ถ้าเกิดเพราะว่าเพลงที่พี่ตันขอมันเป็นเพลงภาษาอีสาน
อืมอืม อืม
จริงๆแล้วเพลงอีสานน่ะโน้ตแทบไม่เคยฟังเลยจะไม่ฟังคือปกติจะไม่ฟังเพลงอีสานเพราะว่า
อืม
มันไกลตัวเราแล้วด้วยสำเนียงด้วย แต่เพลงเนี้ย
อันไหนปอยเหรอ
ใช่ใช่บอยเป็นเพราะเพลงนี้ที่โน้ตเคยฟังเพราะว่าตอนเล่น ภาพยนตร์อีลาเอ๋ยตอนแรกมันจะเป็นเพลงที่จะได้ร้อง
อืม อืม
ก็เลย ได้ฝึกเพลงนี้ นะครับ
เพลงโคตรเข้าบรรยากาศอ่ะ
เออเอาไหม ไม่เอาอันนี้เหรอ
อ่ะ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 ร้องอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปร้องของพี่หมวย
ไม่ร้อง
พี่หมวยไม่ร้องเหรอ
ร้อง
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอ่ะ
พี่หมวยมาร้องกันโน่ไหมเพลงเนี้ย พอโน่ยิ่งใกล้พี่หมวยจะยิ่งเจ็บอ่ะ เคยฟังเพลงนี้ป่ะ
ไม่เคยฟัง
ฟังนะครับพอร้องให้พี่หมวยพี่ตันด้วย ฟังเด้อลา ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บอกเคยขอยังเจ้าเลยจากเธอ ฟังเด้อเจ้า ถ่ายเว้าเป็นแปนออกจากหัวใจว่าคนนี้หลงหักเจ้าหลายมาแต่โดน เสื่องสนเอาไว้ก็บ่อยู่คือสิบ่ฮู้เอะใจแน่บ่หนอ ที่เศร้าแลงคึดน้ำคึดพอห่วงน้ำเจ้าเอาใจสุยา ก็ย้อนสนิทก็คิดเลยไปอีกลิมิตหวังไปเป็นคู่ชีวิตติดอยู่แค่หนึ่งอย่างคือใจของนาง มันพอสิวาง ให้อยู่น้ำได้บ่ ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิหักเจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีสิบ่จืดบ่จาง แค่เป็นที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดเอาวสานฝันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันหักตั้งแต่มือนั้น มือแรกที่พบเจ้าก็ยังบ่เศร้าหักจนฮอดมือนี้ สูงไปวะ ลดคีย์มาสักคีย์หนึ่ง
เออเอาสบายสบายดีกว่า
อะไรอ่ะ หักเจ้าเด้อคำแพง หักหลาย
ขำเจ๊ว่ะ ชอบแซว
ลาหมวยลาหมวย ฟังเด้อ ฟังเด้อ ลา ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บ่เคยขออย่างเจ้าเลยจากเธอ ฟังเด้อเจ้า ถ้าให้เว้าเป็นแปนออกจากหัวใจว่าคนนี้หลงหักเจ้าหลายมาแต่โดน เสื่องสนเอาไว้ก็บ่อยู่คือสิบ่ฮู้เอะใจแน่บ่นอ ที่เศร้าแรงคึดน้ำคึดพอห่วงน้ำเจ้าเอาใจสุยางก็ย้อนสนิทก็คิดเลยไปอีกลิมิตหวังไปเป็นคู่ชีวิตติดอยู่แค่หนึ่งอย่างคือใจของนาง มันพอสิวาง ให้อยู่น้ำได้บ่ ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิหักเจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีสิบ่จืดบ่จาง แค่เป็นที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดเอาวสานฝันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันหากตั้งแต่มือนั้น มือแรกที่พบเจ้า ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีสิบ่จืดบ่จาง แค่เป็นที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดอวสานฝันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันหากตั้งแต่มือนั้น มือแรกที่พบเจ้าก็ยังบ่เศร้าหักจนฮอดมือนี้ ก็ยังบ่เศร้า หักจนฮอดมือนี้ รักลาเด้อกำแพง
จบไปแล้วจบไปแล้วจ้า
เศร้าเศร้า